ภาพรวมของการลงทุนในช่วงบ่ายนี้ต้องมาปรับกลยุทธ์พร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปคุยกับนักวิเคราะห์กันค่ะ
กลับไปพูดคุยพร้อมกันนะฮะกับคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์ผู้จัดการฝ่ายวิจัยบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณวิกิตคะดูภาพแรงขายของนักลงทุนต่างชาติยังคงขายต่อเนื่องนะคะ กรอบการลงทุนของหุ้นไทยก็ยังคงมีความผันผวนในช่วงบ่ายนี้ทางบล.บัวหลวงประเมินแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ภาคบ่ายตลาดน่าจะซึมนะครับ อยู่ใน
ค่ะ
ครับ
ด้านก็คงจะเป็น sideway ถึง sideway down นะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ในภูมิภาคเองส่วนใหญ่ก็บวก แต่ว่าเราคงจะลงหรือว่าเราคงจะย่อนะครับ ส่วน
ค่ะ
ครับ
ทิศทางในตลาดภูมิภาค เพราะว่าหลักๆแล้วก็คงจะมาจากการเมืองในประเทศนะครับ ที่ส่งผลให้มันมีแรงขายเพิ่มเข้ามาในฝั่งของตัวต่างประเทศทำให้ในส่วนของตัวหุ้น blue chip ที่อยู่ในตัวของ sector ใหญ่ๆที่เป็นตัวผลักดันดัชนีในส่วนใหญ่จะมีทิศทางการอ่อนตัวลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของตัวแนวรับทางเทคนิคนะครับก็จะประเมินอยู่แถวบริเวณ 1,405 จุดนะครับแล้วก็จะมีลุ้นเด้งหรือว่ามีลุ้นโอกาสในเรื่องของการ rebound จากบริเวณนั้นนะครับแต่การดีดตัวก็จะยังไม่ไกลนะครับซึ่งประเมินแนวต้านในภาคบ่ายก็จะอยู่ที่ 1,427 จุดหรือว่า 1,430 จุดโดยประมาณนะครับกรอบการเคลื่อนไหวดัชนีในช่วงนี้ก็คงจะแคบๆครับใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้แนะนำ wait and see นะครับ
ค่ะ
วันนี้แน่นอนว่าถูกจับจ้องไปที่ประเด็นทางด้านการเมืองนะฮะที่ระหว่างช่วงวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในมุมของบัวหลวงเองมองตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็ผมเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ wait and see ไปสำหรับคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะครับแต่ถ้ามองกันแล้วเนี่ยใครที่คิดว่ารับความเสี่ยงได้แล้วก็ bet นะครับว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วคลี่คลายลงไปในที่สุดนะครับก็คงจะอยู่ในด้านของการซื้อในเชิงของตัวเทคนิคแหละนะครับเพราะว่า แม้ว่าจะมีปัจจัยลบเยอะทีเดียวนะครับแต่สังเกตในสัญญาณทางเทคนิคแล้วเนี่ยหุ้นไม่ค่อยลงนะครับมันอาจจะเป็นสัญญาณ
ครับ
ค่ะ
กลับตัวของตลาดหุ้นไทยก็ได้นะครับอันนี้ก็ใครรับความเสี่ยงได้ก็รอดูจังหวะแถวบริเวณ
อ๋อ
1,405 จุดอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยทางเทคนิคเพียงอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ดูอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเรามาประเมินฟันโฟของต่างชาติด้วยล่ะคะ ดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับว่าสุทธิแล้วก็น่าจะยังขายต่อนะครับเพียงแต่ว่าในฝั่งของการขายเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องปกติสำหรับเดือนนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่อยู่ในด้านของการ ปิด position แล้วก็หยุดรอดูตลาดแต่ว่าในส่วนของตัวปัจจัยการเมืองก็คงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งแหละนะครับที่ทำให้แรงขายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยยะก็คงจะเป็นฝั่งที่ขายต่อเนื่องครับเพียงแต่ว่าการขายแล้วก็คงไม่ลงนะครับผมเชื่อว่าในเรื่องของตัวแรงรับซื้อจากฝั่งตัวของสถาบันแล้วก็นักลงทุนในประเทศเนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับแต่แรงขายของฝรั่งในรอบนี้ซึ่งคงไม่ได้เยอะเหมือนกับเมื่อช่วงกลางปีอย่างไรก็ตามก็อย่างที่เรียนครับว่าตลาดแบบนี้เนี่ยถ้าเรามองจากเทคนิคอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าตลาดไม่ลงนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ใครที่รับความเสี่ยงได้ก็คงจะแนะนำในเรื่องของการ selective buy แต่ใครที่คิดว่ากลัวกับการเมืองแล้วก็เบสว่ามันน่าจะมีความเสี่ยงก็แนะนำในเรื่องของการ wait and see นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ว่าไม่ลงนี่คือ worst case สุดๆ นี่แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ 1,380 เนี่ยจะเป็นจุด stop loss นะครับถ้าใครที่จะเข้ามาเก็งกำไรในรอบนี้นะครับ
ครับสัญญาณที่ว่าจะลงไปถึง 1,380 ได้นี่จังหวะแรกของแนวรับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
1,400 ครับ
1,400 เลยนะฮะ
ค่ะ ดูสัญญาณเชิงเทคนิคบอกว่าดูหุ้นไม่ค่อยจะลงแล้ว คือภาพค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ ถึงแม้จะมีแรงขายของต่างชาติก็ตาม
ใช่ครับ
มีแรงซื้อส่วนของสถาบันมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนช่วงนี้เองก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่จะมีการซื้อ LTF ด้วย ถ้าเราจะ selective buy จริงๆนี้เราจะต้องเลือกยังไงคะสำหรับหุ้นเป็นรายตัว
โอเคก็จะขอหุ้นที่มัน play safe เอาไว้หน่อยนะครับอย่างที่ฝรั่งเรียกว่าเป็นพวกหุ้นหลุมหลบภัยนะครับหรือว่า
ค่ะ
ครับ
safe haven หลักๆก็จะเป็นธุรกิจอาหารส่งออกนะครับที่อิงรายได้ในต่างประเทศเป็นหลักนะครับน่าจะ outperform ได้แล้วก็หุ้นที่defensive อื่นๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ในด้านของการซื้อเก็งกำไรได้อย่างเช่นตัวของ BTS นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างก็ในกลุ่มอาหารส่งออกก็จะเป็นพวกตัว TUF CPF GFPT นะครับในตัวของ utility ที่คิดว่า defensive ก็จะเป็นตัวของ BTS ไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าในเรื่องของการปรับเข้า
เดี๋ยวนะคะช้าๆนิดนึงนะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะสำหรับ
ถ้าเป็นธุรกิจอาหารใช่ไหมฮะ
กลุ่มส่งออกอาหาร มี TUF นะคะ
ครับธุรกิจอาหารนะครับก็ในอาหารส่งออกก็จะมี3 ตัวหลักๆในบ้านเรานะครับ TUF GFPT CPF นะครับในส่วนของตัวธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
Utility ก็จะเป็นในตัวของ BTS นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าโทษทีสัปดาห์ถัดไปประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับการรวมเข้าไปคำนวณในดัชนี
ครับ
MSCI เนี่ยตัวของ BTS เองถ้าย่อลงมาผมว่าก็น่าเล่นในเรื่องของการเก็งกำไรดักตัวของ
ค่ะ
MSCI เช่นเดียวกันนะครับ
ครับย่อลงมาถึงประมาณเท่าไหร่ฮะ BTS ถึงควรเข้าไปลงทุนได้
โอเคในเชิงของตัวเทคนิคนะครับราคาเนี่ยถ้าได้ซื้อแถว9บาท เนี่ยถือว่าเซฟมากนะครับก็รอดูแถวนั้นละกันนะครับ
ครับ
ค่ะสำหรับตัวของ TUF เอง CPF GFTP ต่างๆ ปีนี้ดูไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะคะ ปีหน้านี่จะมีปัจจัยหนุนได้เหรอคะ
ที่ลงมาปีนี้นะครับธุรกิจที่ฉุดลงมาหนักๆเลยก็คือกุ้งนะครับเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยมันนานแล้วก็การกลับมาเลี้ยงกุ้งรอบใหม่เนี่ยฟาร์มออกมาผลผลิตฟาร์มออกมาเนี่ยมันน้อยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับทำให้ไม่มีของไปขายนะครับเราต้องไปนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาซึ่งทำให้ margin มันต่ำ
อืม
นะครับตัวของ TUF CPF นะครับก็เลยได้รับผลกระทบและราคาหุ้นก็เลยลงมาตลอดนะครับแต่ถ้าเรามองกันในตัวของธุรกิจกุ้งนะครับตั้งแต่ไปปลายไตรมาสเนี่ยนะครับไปจนถึงช่วงของประมาณไตรมาส 1ไตรมาส 2มันน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจอาหารที่เป็นสัตว์บกนะครับในฝั่งของตัว
อืม
CPF เองเนี่ยทิศทางของตัวราคาไก่นะครับมันก็มีทิศทางที่ดีขึ้นรวมถึงเนื้อสัตว์อื่นด้วยเพราะว่านะครับต้นทุนวัตถุดิบนะครับที่เป็นในส่วนของตัวข้าวโพดจากถั่วเหลืองเนี่ยช่วงนี้ราคามันลงมานะครับก็คงจะทำให้มาจิ้นมันกว้างขึ้น
ครับ อืม
ก็โดยรวมๆเนี่ยแนวโน้มปีนี้ไม่ดีใช่ครับแต่ว่าถ้าเรามองกันเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณที่เป็นด้านบวกในธุรกิจอาหารนะครับ
ค่ะ
อย่าง CPF เองราคาเป้าหมายปีหน้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการปรับ
ค่ะ
อะไรทั้งนั้นนะครับซึ่งยังเป็นแฟร์เก่าอยู่มันก็จะอยู่ที่ประมาณแค่28
ครับ
บาทนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะดูเหมือนเขาไม่ค่อยมี upside เท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าคงจะต้องรอยืนยันจากสัญญาณก็คือในเรื่องของตัวผลประกอบการในไตรมาสที่4แล้วก็ธุรกิจกุ้งนะ
ค่ะ
อืม
ครับถ้ามัน turnaround ได้เนี่ยในตัวของราคาหุ้นกับราคาเป้าหมายก็จะมีโอกาสปรับขึ้นได้นะครับ
ค่ะสำหรับตัวของ TUF นะคะเพราะว่าเป็นตัวที่ราคาลงมาหนักมากพอสมควรแฟร์เป็นยังไงบ้างคะตัวนี้มีการปรับลงไหมคะ
ก็ consensus ส่วนใหญ่ก็ยังคงมองกันอยู่แถวประมาณเฉลี่ยนะครับ67-70 บาทนะครับแล้วก็เราก็ยังไม่ได้มีการปรับประมาณการอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราปรับลงมาเยอะละตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้ต้นปีมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็คิดว่าราคาหุ้นเองก็เริ่มยืนได้นะครับกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งก็แนะนำในเชิงของการ
ครับ
ซื้อเพื่อมองในเป็นหุ้นหลบภัยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าการเมืองมันดูเหมือนจะมีความเสี่ยงการบริโภคในประเทศมันจะชะลอนะครับการเศรษฐกิจในประเทศมันดูเหมือนจะชะลอเนี่ยหุ้นในกลุ่มที่ลิงก์กับอาหารส่งออกน่าจะดูแล้วได้ประโยชน์มากกว่าในเรื่องของการ
อืม
switching นะครับ
อืม
ค่ะและอีกตัวหนึ่งราคา GFTP
ตัวของ GFPT เนี่ยถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวราคาเหมาะสมส่วนใหญ่ก็จะมีการปรับขึ้นไปกันหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิน10
ครับ
บาทขึ้นไปกันหมด
อืม
ตอนนี้เองเนี่ยถ้าดูจาก pattern ของตัวราคาแนวรับสำคัญจะอยู่ที่10 บาทแล้วก็9บาท90นะครับซึ่งถ้ายืนอยู่แถวนั้นได้เนี่ยโอกาสที่จะ shoot up ขึ้นไปต่อก็มีความเป็นไปได้นะครับ
ค่ะทางบัวหลวงประเมินหุ้นในกลุ่มนี้ที่อิงกับเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนปีหน้านี่ไม่ค่อยมีความเสี่ยงเหรอคะ
อืม
ก็หลักๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนต้องบอกว่ามันไม่ใช่ core profit นะครับแล้วมันไม่ได้มีผลกระทบกับในเรื่องของการนำมาจ่ายเงินปันผลผมก็
ค่ะ
อืม
เลยมองว่าในเรื่องของตัวผลประกอบการเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับก็ให้ดูจากในเรื่องของตัวรายได้หลักมากกว่าที่จะมีแนวโน้มของการเติบโตขึ้นได้นะครับแม้ว่าถ้าในส่วนของตัวค่าเงินบาทเนี่ย มันมีทิศทางของการแข็งค่าผันผวนนะครับมันก็อาจจะกระทบกับในเรื่องของตัวยอดขายของการส่งออกอยู่บ้าง
ครับ
แต่ถ้าเรามองเทรนหลักๆแล้วเนี่ยผมกลับมองว่าค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะมีเสถียรภาพแล้วก็อยู่ในทางของการอ่อนค่ามากกว่าที่จะแข็งค่านะครับ
ในระหว่างปีนะฮะบางบริษัทก็เผชิญกับปัญหาเรื่องของโรคที่เกิดขึ้นในกุ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
คิดว่าปัญหาเหล่านี้มันจะกระทบกับยอดขายกำไรในปีหน้าไหมฮะ
กระทบแน่ครับเพราะว่าราคาขายเนี่ยสูงขึ้นก็จริงแต่ว่าไม่มีของไปขายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
วัตถุดิบที่ไม่มีก็ต้องมีการนำเข้านะครับจากทางอินเดียหรือจากทางอื่นก็แล้วแต่ซึ่งการนำเข้าเนี่ยต้นทุนมันจะสูงกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวผู้ประกอบการธุรกิจกุ้งเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพอประสบปัญหาในเรื่องของตัวโรค
อือฮึ
EMS เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกคนกังวลแล้วก็กลัวนะครับทำให้มีการเลี้ยงกุ้งในบ่ออนุบาลเนี่ยจำนวนที่น้อยลง
ครับ
ผลผลิตกุ้งที่ออกมาเนี่ยมันก็จึงลดลงไปด้วยนะครับทำให้ไม่มีในเรื่องของตัว
ค่ะ
supply ที่ออกมาอย่างเพียงพอ แน่นอนครับในเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยคงยังต้องดูต่อไปแล้วก็คงจะฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เองก็คงจะกลัวแหละนะครับไม่กล้าลงทุนไปอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นผลผลิตจะออกมาไม่ค่อยเยอะครับการฟื้นตัวจะไปอย่างช้าๆนะครับ
ค่ะ แต่ที่แนะนำหุ้นในกลุ่มนี้เป็นเพราะว่ามองว่ารับข่าวร้ายหมดแล้วราคามีอัพไซด์เหรอคะ
ใช่ครับนั่นคือการรับข่าวร้ายตลอดทั้งปีมาเยอะมากแล้วก็ในตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเศรษฐกิจในประเทศดูเหมือนจะมีแนวโน้มความเสี่ยงนะครับก็เลยอาจจะมองเป็นหุ้นทางเลือกสำหรับการ
ค่ะ
switching นะครับแล้วก็อาจจะเป็นหุ้นที่อิงกับรายได้จากต่างประเทศซึ่งแนวโน้มของธุรกิจแล้วก็อุตสาหกรรมในต่างประเทศเนี่ยหลักๆน่าจะมีแนวโน้มของการฟื้นตัวตามเศรษฐกิจของโลกที่ดีขึ้นนะครับ
ครับการเข้าไปลงทุนหุ้นกลุ่มที่ว่านี้นะฮะที่บอกว่าหลุมหลบภัยทั้งหลายเนี่ยต้องอ้างอิงกับดัชนีโดยรวมนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องครับเพราะว่าดัชนีโดยรวมเองเนี่ยมันก็คงจะอย่างที่เรียนนะครับว่ามีการ
ไม่ต้องนะ
switching ก็คือการขายจากกลุ่ม domestic บางตัวก็จะมีการย้ายเข้ามาเพื่อพักเงินในกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
defensive ประเภทนี้นะครับ
ค่ะขอมาที่ตัวของ BGH นิดนึงนะคะโรงพยาบาลกรุงเทพราคาย่อลงเรื่อยๆเมื่อสักครู่แนะนำตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับแนะนำรถไฟฟ้า
อ๋อ BTS นะคะตัวของ
BTS นะฮะ
BTS ราคาดูราคาก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งยืนที่9บาทได้ต่อเนื่องเลยปีหน้ามีแนวโน้มในการปรับขึ้นไหมคะ
ประมาณการกำไรเนี่ยผมยังคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่หวือหวามากนักนะครับแล้วก็การได้สัมปทานเข้ามาใหม่เนี่ยในเรื่องของการทำไอ้ตัวของสัมปทานเดินรถนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คงจะเป็นอัพไซด์ไปเพียงแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่มองในระยะสั้นก็คือแน่นอนครับธุรกิจมันน่าจะ เป็นหลุมหลบภัยได้นะครับอย่างที่มอง1 2ก็คือมันมีในเรื่องของการแอดเข้าไปคำนวณในดัชนี MSCI เป็นครั้งแรก
อือฮึ
นะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มีน้ำหนักเพิ่มเข้ามาเป็นครั้งแรกในส่วนใหญ่นะครับราคาหุ้นเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นเพื่อรับกับเป็นเงินลงทุนที่จะเข้ามาจากกองทุนในต่างประเทศที่มีการให้น้ำหนักการลงทุนอิงกับดัชนี MSCI นะครับ
ครับ
ค่ะ
ผลที่ได้จากการที่จะเข้าไปรวมกับดัชนี MSCI นี่มันจะรับรู้ไปถึงขนาดไหนฮะ
อันนี้คงจะตอบได้ยากนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเม็ดเงินของกองทุนที่มีการออกมาแล้วมีอิงผลตอบแทนกับดัชนีตรงนี้มันมีไซส์ใหญ่ขนาดไหนแต่ก็ต้องเชื่อได้ว่าในเรื่องของตัวการลงทุนในระดับ
ครับ
global เนี่ยนะครับในดัชนีนี้น่าจะเป็นดัชนีอ้างอิงนะครับที่หลายๆกองทุนใช้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเพิ่มนะครับจำนวนหุ้นเข้ามาหรือว่าเพิ่มน้ำหนักหุ้นเข้ามาในรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะมีนัยยะมากทีเดียวกับราคาหุ้นที่จะปรับตัวขึ้นได้อย่างน้อยๆนะครับถ้าอิงกับสถิติในอดีตแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวขึ้นไปประมาณ 3-5% เป็นอย่างต่ำนะครับ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์นะ
แต่ว่าหุ้นที่จะเข้าไปใน MSCI มีหลายตัวทำไมแนะนำตัวเดียวอะคะ
เพราะว่าน้ำหนักของการลงทุนในตัว BTS เนี่ยที่ถูกเข้ามาในรอบนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ 1.6% ในตัวของ TMB ประมาณ
ค่ะ
1.1% แต่ว่าที่เหลือเนี่ยจะเป็น
ครับ
MSCI Small Cap Index นะครับซึ่ง
ค่ะ
ดัชนีตัวของ Small Cap Index เองเนี่ยคงจะนะครับมีในเรื่องของตัวกองทุนที่อิงกับผลตอบแทนตรงนี้มีไม่มาก นะครับก็เลยคิดว่าในเรื่องของตัวผลประโยชน์ที่น่าจะได้เยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวของ BTS มากกว่านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณวิกิตมากเลยนะคะ
นะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะ จากบล.บัวหลวง แนวรับที่อย่าหลุดเลยก็คือ 1,380 แต่มองว่าหุ้นไม่น่าลง
ครับ
เพราะว่าดูจากสัญญาณเชิงเทคนิคแล้วเนี่ย
อืม
หุ้นไม่ค่อยจะลงแล้วในช่วงนี้ในขณะที่ต่างชาติขายนะคะ หุ้นที่จะไปสะสมได้ในช่วงจังหวะเซ็ตย่อนะคะ หรือราคาลงไปต่ำเนี่ยก็มีตัวของ TUF CPF GFTP นะคะ แล้วก็ตัวของ BTS นั่นเองค่ะ
ใช่ฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่
ค่ะ
บอกว่าลงมาต่ำพอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็เจอกับปัจจัยลบไปเยอะมากนะฮะ
3 ตัวแรก แต่ว่า BTS เนี่ยไม่ค่อยลงนะคะ
ใช่ อ๋อ
แต่ว่ามองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ยังพอเป็นตัวที่พอที่จะลงทุนได้บ้างนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาช่วงห้องรับแขก
ค่ะ ค่ะ
CEO ครับ